รู้หรือไม่ที่บางกรวยนนทบุรีมีร้านเด็ดร้านนี้อยู่ เกี๊ยวกุ้งชิ้นใหญ่ๆเนื้อแน่นๆข้าวหมูแดงหมูกรอบราดน้ำแบบฉ่ำๆให้หมูกรอบแบบชิ้นโตๆเกี๊ยวกุ้งที่นี่ก็ขอบอกได้เลยว่าคือทีเด็ดและวันนี้เราอยู่กันที่ร้านโต้งข้าวหมูแดงข้าวขาหมูบะหมี่เกี๊ยวกุ้งทีเด็ดของร้านนี้ที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือหมูกรอบกรอบนุ่มกำลังดีและหมูแดงที่นี่ก็ถือว่าเด็ดและวันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นบะหมี่แห้งหมูกรอบเกี๊ยวกุ้งเส้นเหนียวนุ่มหมูกรอบกำลังดีทีเด็ดเลยนั่นก็คือเกี๊ยวกุ้งที่ชิ้นโคตรจะใหญ่เครื่องแบบแน่นๆจุกๆถ้ามาแล้วจะพลาดข้าวหมูแดงหมูกรอบไม่ได้เช่นกันนอกจากหมูกรอบหมูแดงรสชาติจะดีแล้ว ทางร้านเขาก็จัดให้แบบชิ้นเบิ่มๆเลยหมูกรอบกรอบกำลังดีและรสชาติถือว่าดีมาก พอราดกับน้ำราดสูตรเฉพาะของทางร้านต้องบอกว่า very good ติดใจเกี๊ยวกุ้งมากเลยต้องขอสั่งมาเพิ่มอีกชามที่เขาให้ชิ้นมาใหญ่ขนาดนี้ต้องขอบอกว่าคุ้มมากความจริงข้าวขาหมูของที่ร้านก็เด็ดนะครับแต่พอดีอิ่มสั่งไม่ไหวนอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายหลากหลาย ถ้าให้กินทั้งหมดนี้ก็คงจะไม่ไหวบรรยากาศในร้านก็ถือว่าโล่งโปร่งนั่งสบายสำหรับใครที่อยากตามก็ตามกันมาได้นะครับโดยร้านจะอยู่ถนนเส้นกาญจนา ก่อนถึงโลตัสพัดมอแค่นิดเดียว ไว้ตามกันมาเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามเช็คอินกินกับเต้ด้วยนะครับ